เฮ้ย พวกมึงเคยสงสัยไหมว่าเทพีเสรีภาพนี่คือใคร แล้วทำไมต้องยืนถือคบเพลิงหน้าตาเหมือนแม่ตอนเรียกให้กลับบ้านสาย จริง ๆ แล้วเทพีเสรีภาพ หรือชื่อเต็ม ๆ คือ Statue of Liberty เป็นของขวัญจากฝรั่งเศสที่ส่งให้สหรัฐอเมริกา ตอนฉลองครบ 100 ปีแห่งอิสรภาพ เมื่อปี 1886 พอฝรั่งเศสกับอเมริกาเป็นเพื่อนรักกันในยุคปฏิวัติไงมึง รูปปั้นนี้สูงเกือบ 100 เมตร ทำจากทองแดง ตอนแรก ๆ สีทองแดงสดเลย แต่พอโดนอากาศทะเลนิวยอร์กไปหลายสิบปี ก็เลยกลายเป็นสีเขียวแบบที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ใช่ทาสีใหม่ แต่เป็นสนิมสวยๆ จากธรรมชาตินั่นเอง สัญลักษณ์ที่ถือก็มีความหมายหมดนะ มึงจะบอกให้ คบเพลิงคือแสงแห่งอิสรภาพ ส่วนหนังสือที่ถือไว้ในมืออีกข้าง เขียนวันที่ 4 กรกฎาคม 1776 ซึ่งคือวันประกาศอิสรภาพของอเมริกา ส่วนที่เท้าของรูปปั้นนั้นมีกุญแจเหล็กคาดอยู่ แปลว่าการหลุดพ้นจากการกดขี่ แต่ที่ตลกคือ ตอนสร้างเทพีเสรีภาพ เขาไม่ได้คิดแค่จะทำรูปปั้นเท่ๆ อย่างเดียว เขายังให้คนปีนขึ้นไปข้างในได้ด้วยนะ มีบันไดหมุนกว่า 350 ขั้น กว่าจะถึงมงกุฎ ใครเคยขึ้นคงเข้าใจว่า เสรีภาพมีราคาจริง ๆ สรุปก็คือ เทพีเสรีภาพไม่ได้ถือไฟฉายเล่น ๆ แต่ถือแสงแห่งอิสรภาพ เพื่อบอกให้โลกรู้ว่า คนเรามีสิทธิ์จะเป็นอิสระ และต่อให้สนิมกินจนเขียว เธอก็ยังยืนตากลมอยู่อย่างสง่างามทุกวัน <laughs>